สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมกับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับมื้อนี้ก็พ้อกันอยู่ที่ตลาดนัดทรัพย์สุนทรนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บ้านคอนเลียบทางไปมุกดาหารนะครับถนนตัดใหม่ ถนนสี่เลนไปทางมุกดาหารขึ้นไปได้ไปฝั่งลาวนะครับพี่น้อง สะหวันนะเขตนะครับเชื่อมต่อฝั่งลาว ฝากนำแน่นะครับพี่น้องเป็นตลาดใหม่นะครับตลาดเปิดใหม่ พ่อค้าให้พางัวมาหลายๆมาเปิดราคามาขายกันหลายๆนะครับผม ให้ตลาดเพิ่น คึกคักคึกคืนนะครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องอัปเดตราคาเปรียบเทียบราคาคือเก่านะครับเช้านี้งัวบ่หลายนะครับผม ไปไทยพี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีพี่ลีนะครับนี่ นะครับนายหอยใหญ่พาแต่ไปดำนาเมื่อวานนี่ <laughs> พาเมียไปดำนา <laughs> ดำกับมาคือเก่านะพี่เนาะ
ที่เขา
ขายคือเก่า
ภาคตลาด
เอาวันนี้คือได้งัวงามแต่บัดนี้
ว่าสองตัว
ได้มาเมื่อวานนี่บ่พี่
ขนาดนี่55
มาเบิ่งก่อนมาเบิ่งงัวงามของเพิ่นก่อนนี่ เครื่องโบดครบเครื่องเลยสีน้ำตาลแดงเข้มเลยตัวแรกนะครับตัวแรกเปิดไว้จักบาทครับพี่
เปิดไว้55,000
55,000 บาท
ราคาต่อรองได้
ราคาต่อรองได้เป็นของลูกตัวใดพี่ตัวนี้
แต่ของเราว่าที่68ว่า
เพิ่นว่าเป็นลูก KA68 เด้อเจ้าของเพิ่นว่า ใบบ่มีดอกแต่ว่าคันสิมีใบตั๋วก็หลายเพิ่นว่านะครับ เอาส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณ135ถึง140นะครับผม แข้งขาทุกอย่างตำหนิบ่มีเนาะพี่เนาะ
นี่จักหม่อง
ตำหนิทุกอย่างบ่มีมีแต่ความงามนี่เบิ่งความงามกันพี่น้องตัวแรกๆนะครับ
บ่มีขายจักหม่อง
นี่ มีแต่ความงามเอาความงามมาโชว์เบิ่งหน้าตาก่อนนี่หน้าตาลองช่องเลยนี่นะครับ ลูกกระทบสวยๆเลยตัวนี้ว่าประมาณถึงปีวะพี่
ปีเศษ
ว่าประมาณปีน้อยๆนะครับปีเศษๆนะครับนี่เบิ่งความงามความเนียนของมันเลยพี่น้องนี่ตัวนี้ ไม่มีตำหนินะครับแวดล้อมทั่วไปบ่มีหยังนะครับพี่น้อง สวยๆเลย55,000 บาทนะครับเดี๋ยวถ่ายเบิ่งโคนหางมันนี่เบิ่งก่อนนี่นะครับนี่ นะครับ โคนหาง เบิ่งแข้งขาหลังมันนะครับ สวยงามนะครับผม 55,000 บาทต่อรองได้นะครับตัวนี้เด้อผู้ใดสนใจแม่สาวนะครับผมปีกว่าๆปีน้อยๆนะครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้สบายๆนะครับผมรับประกันทุกตำแหน่งคุณว่า <laughs> เอาเบิ่งตัวต่อไปตัวนี้เปิดจักบาทครับพี่
ตัวนี้เปิดไว้50,000
ตัวนี้เปิดไว้50,000 บาทนะครับ50,000 บาทนะครับ สูสีกันเนาะความสูงเนาะ ความสูงกับซ้ำกันนะครับพี่น้องนี่สูสีกันเลยนะครับซ้ำกับตัวแรกนั่นละ นะครับแข้งขาทุกอย่างกับบ่มีปัญหาคือกันบ่มีตำหนิตัวนี้เพิ่นก็รับประกันตำหนิให้คือกันนะครับ นะครับแต่ว่าตัวนี้สีบ่เข้มท่อโตเมื่อกี้นะครับตัวแรก ตัวนี้ออกสีเหลือง โคนหางเครื่องเพศนะครับสวยงาม แบบนี้ เครื่องเพศดำๆโคนหางใหญ่ๆแข้งขานี่เบิ่งท่ายางให้เบิ่งโลดนะครับเปิดไว้ 50,000 บ่พี่ตัวนี้
50,000
ตัวนี้ 50,000 นะครับ เปิดไว้ 50,000 เพิ่นเอามา2โตมื้อนี้นะครับผมไปหาเมื่อวานบ่พี่
ก็มาแต่เมื่อก่อนนี่
อ๋อมาแต่มื้อก่อน
ก็เลย
นะครับ
เอาไว้ก่อน
เพิ่นหามามีแต่ตัวงามดอกของเพิ่น นะครับผม 55,000 กับ 50,000 นะครับ2โตนะครับพี่น้องฝากไว้นำผู้ใดสนใจงัวงามๆนะครับพี่น้องนี่เอาไปเลี้ยงไปขุนเป็นแม่พันธุ์ได้สบายๆเลย นะครับมีแต่ความสวยงามมาโชว์กันนะครับมื้อนี้สิไปซ่าๆดอกงัวมันหน่อยนะครับถ่ายความงามให้เบิ่งโดนๆนะครับ ถ่ายแวดล้อมให้เบิ่ง นะครับ สองโตก็ฝากเบอร์โทรนะพี่
091
091
370
370
5524
5524พี่ลี่กำมะลาไสนะครับ
ครับ
เพิ่นบ่ได้ฆ่าแต่งัวอย่างเดียวได้หมู่บ้านเพิ่นก็ไปดำนากับเมียเพิ่นนะครับหน้า8ธง8ไห้พุ่นละ <laughs> รวยแล้วรวยอีกเนาะพี่ โอเคขอบคุณหลายๆครับพี่สำหรับข้อมูลนะครับผม ฝากงัวงามนำพี่น้องไปเบิ่งตัวต่อไป สวัสดีครับพ่อ
เดี๋ยวซ่องเก็ตครับผมนี่เอาไปเอากาแฟกันครับนี่ไหมตัวนี้กัน
เจ้าของตลาด
เจ้าของตลาด่ก็มีงัวมาขายกัน
ทานนายกสุนทรนะครับนี่ นามสกุลเดียวกันแล้วก็พ่อใหญ่อยู่บ้าน
แม่นครับ
นะครับผมบุญสวัยเนาะ
บนสวยครับ
ครับผมเอาเบิ่งของพ่อเพิ่นก่อน
พี่น้องอันหวยโพสแม่นเบิดบุญสวย
ตำบลห้วยโพนี่แม่นเบิดพี่น้องเพิ่นนะครับ
นี่งัวงามนี่
สวัสดีครับพี่
ครับ
มาเบิ่งงัวงามๆของเพิ่นนี่ตัวนี้เป็นงัวแม่ได้ลูกจักโตแล้วพี่
สาม
ได้ลูก3โตตอนนี้แยกลูกเบิดแล้วบ่ครับนี่
แยกลูกแล้วแม่ลูก
แยกลูกเบิดแล้วนะครับพี่น้องแยกลูกขายเบิดแล้วแต่ว่างัวใหญ่นะครับนี่งัวสไตล์บรามันลูกกระทบนี่สวยๆเลยตัวใหญ่ๆเลยนะครับผิวนี่สีน้ำตาลแดงเข้มนะครับผม
ขายถูกๆนึงไหม
ส่วนสูงเท่าไหร่พี่ประมาณ140บ่
ได้
หน้าประมาณ140เนาะ แข้งขาเพิ่นนี่หนังหนาแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องนี่ตัวนี้เด้อเดี๋ยวถ่ายเบิ่งท้ายมันให้เบิ่ง เอา นี่นะครับ หางนี่ยาวครับยาวเกือบจดพื้นนะครับโคนหางใหญ่
ราคาพี่น้อง
เอาเครื่องเพศดำๆนี่นะครับผมผู้ใดหาอยู่เด้อราคาพ่อเพิ่นบอกว่าราคาพี่น้องเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งทั้งคุณนำนะครับอีกฝั่งนะครับผม นี่ เบิ่งฝั่งนี้นำนะครับผม ตำนี้ตำโคตรนี่บ่มีหยังเนาะพ่อเนาะ
นี่ยัง
ตำนี้บ่มีหยังนะครับนี่มีแต่ความงามเพิ่นว่า หนาใหญ่งามนะครับนี่เบิ่งหน้าตาก่อนนี่
มีตี
บ่มีที่ติเลยนะครับ
มันก็เสริมมันน่ะเนาะเอาพวกกันพวกมาขายอัน
เบิ่งต่างข้อเป็นรูปอยู่นี่นะครับพี่น้อง แข้งขาทุกอย่างดีเบิดนะครับผม ขายเท่าไหร่ครับนี่พี่
55ครับ
ขาย 55,000นะครับตัวนี้ โอ้ตัวใหญ่ รับประกันบ่หมันแน่นอนนะครับเพราะว่าได้ลูก3แล้วเนาะพี่เนาะนะครับ55,000 บาทนะครับพี่น้องพอฟังเลยล่ะราคาถือว่าบ่แพงนะครับผมต่อรองลงได้อีกแม่นบ่พี่
ครับ
55,000นี่ต่อรองลงได้อีกนะครับผมไปเป็นแม่พันธุ์ได้สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ท้องว่างบ่พี่ ท้องว่างยังบ่ทันได้ผสมนะครับงัวตัวนี้เด้อนะครับโตใหญ่โตหนานะครับ ลูกกระทบหูกระทบสวยๆเลยนะครับผม มีตัวเดียวนี่บ่พี่
ครับผม
เอามาตัวเดียวนะครับตัวใหญ่ๆงามๆเลย ผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจนะครับเป็นแม่พันธุ์ เป็นแม่พันธุ์แม่แบบแม่บล็อกได้สบายๆเลยนะครับตัวนี้เด้อ ลูก3ตัวรับประกันนะครับบ่หมันแน่นอนตำหนิทุกอย่างเพิ่นรับประกันให้เบิดนะครับ อ่ะพี่ฝากเบอร์โทรจักหน่อยนะครับผม
นี่ครับผม
มีเบอร์โทรบ่เอาพ่อมาฝากเบอร์โทรก่อน เบอร์โทรพ่อเพิ่นเด้อเจ้าของสนาม 080
765
765
6774
6774
ครับนายกสุนทร
นายกสุนทรบุญสวัยนะครับผมเอาเจ้าของสนามเพิ่นละเอามาเองมื้อนี้55,000 บาทง่วงงามๆนะครับพี่น้องแม่พันธุ์สบายๆเลย อ่ะโอเคตัวเดียวก็ฝากตัวเดียวโอเคพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปอีกนะครับผม เอามาต่อตัวต่อไปหวัดดีครับพ่อ หวัดดีครับผม มาเบิ่งงัวพ่อเพิ่นแม่สาวบ่พ่อนี่
แม่สาวน้อย
แม่สาวน้อยอายุประมาณถึงปีบ่ครับนี่ อายุประมาณบ่ถึงปีนะครับตัวนี้เด้อนะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ130เนาะพ่อเนาะ135นะครับ แข้งขาดีเบิดเนาะพ่อแข้งขาดีหมดตำหนิไม่มีนะครับนี่เบิ่งเด้อพี่น้อง นะครับ เอาตามข้อยุ่ยๆนะครับกำลังกินยากินยาดีครับตัวนี้นะครับ กินยาดีนะครับนี่ตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นว่ามีหยังนี่ตัวนี้เครื่องครบคือกันนะครับนี่เครื่องโบสครบคือกันตัวนี้เบิ่งหูเบิ่งหน้าตามันโหลดนะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาหน้ามัน นะครับตำหนิแวดล้อมส่วนอื่น ถ้าให้เบิ่งบ่มีอีหยังนะครับ นี่ งามคือกันงัวบ่หลายแต่ว่างัวงามมื้อนี้นะครับงัวบ่มีขี้ลายนะครับผม เปิดจักบาทพ่อ
43,500ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ราคา 43,500นะครับนี่ ยางน้ำก้นเลย 43,500 บาทนะครับต่อรองลงได้อยู่ดอกพ่อเพิ่นว่านะครับตั้งไว้ นะครับ นี่ยางลงมากินหญ้าสบายๆเลยพี่น้องสนามเพิ่นกว้างขวางนะครับผมหญ้าหลาย งัวมานี่ผูกลักหนึ่งกับเมื่อบ้านกับอิ่มพอดี <laughs> เมื่อบ้านอิ่มพอดีเนาะพ่อเนาะ เอาพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
85
085
003
003
9366
9366พ่อหยังครับพ่อ
ใช้บุญที่เราล่ะ
พ่อบุญเนาะนะครับ อีกตัวหนึงบ่พ่อเอาของพ่อเพิ่นยังบ่ทันเบิดนะครับพี่น้องเหลืออีกตัวหนึงตัวนี้ก็แม่สาวบ่พ่อ ตัวนี้เปิดไว้จักบาทพ่อ ตัวนี้เปิดไว้ราคา 40,000 บาทนะครับผม เป็นงัวแม่สาวคือกันนะครับ ตัวนี้เครื่องครบคือกันตำหนิบ่มีเนาะ ตำหนิส่วนอื่นก็บ่มีหยังนะครับ ผิวสีน้ำตาลแดงนะครับผมแล้วก็ต่างข้อไล่ๆเด้อ นะครับต่างข้อไล่นะครับ เป็นหูกระทบ ตัวนี้ก็งามคือกันนะครับกันผู้ใดบ่ตีว่าต่างข้อมันไล่เนาะพ่อเนาะบ่เป็นหยังนะครับ ผมมันเป็น กรรมพันธุ์ของงัวนะครับ นี่เบิ่งเครื่องเพศ เบิ่งเครื่องเพศเบิ่งโคนหางนะครับพี่น้องนี่เครื่องเพศดำๆแข้งขา ขาหลังสวยงาม ตัวนี้ก็บ่มีขาทกขาถอนนะครับเพิ่นรับประกันให้สวงสุดสวงส้มรับประกันให้เบิดนะครับผม กินยาดีคือกันตัวนี้ ตัวนี้ปีกว่าๆบ่พ่อ ตัวนี้ปีกว่าเนาะ งัวประมาณปีกว่าๆนี่เบิ่งพี่น้องงัวแม่สาว ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ก็พ่อ เปิดจักบาท จำราคาได้บ่ เปิดจักบาทตัวนี้ 40,000เอ้าพี่น้องเพิ่นเปิดราคาไว้ที่ 40,000 บาทนะครับผม ลองช่องเลยหน้าตาโครงสร้างดีนะครับ 40,000 ต่อรองลงมาได้นะครับผม ต่อรองได้นะครับ เอาของพ่อเพิ่นเปิดไว้2ตัวนะครับ ตัวหนึ่ง40,000นี่ตัวนี้40,000นะครับ ตัวนั้น 43,000บ่ ตัวนั้น 43,500นะครับผมนะครับ แตกต่างกันบ่หลายบาทนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้งัวงามๆของเพิ่น2ตัวนะครับ เบอร์โทรฝากไว้แล้วฝากไว้อีกจักหน่อยพ่ออีกเทื่อนึง
085 ครับ
085
003
003
936
9366อ่ะนะครับพ่อบุญคนเดิมนะครับผมโอเคพ่อขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับข้อมูลนะครับผม กำลังมาหอดก็มีนะครับพี่น้อง งัวกำลังมาก็มีเดี๋ยวจะค่อยไปทายกันนะครับ
แม่ม้านอะไรนั่น
ตัวใดพ่อ
แม่ม้านนั่น
แม่ม่าน
60,000พร้อมส่ง
แม่ม่านพ่อขาย 60,000ม่านจักเดือนแล้ว
4 เดือนครับ
ตัวนี้ทับโค้มโตหรือว่าหลอด
โอ้ยหลอด
ใบ
ไปมันครับ
พูนพูนพูน
ใช่เอาให้มันพร้อม
พูนชักออกมาว่าเป็นดาบ <laughs> ใบใหญ่ครับ เอาไปเบิ่งงัวท้อง4 เดือน นะครับงัวท้อง4 เดือนของพ่อเพิ่นเด้อ นี่นะครับผม งัวตัวนี้ท้อง4 เดือนนะครับผม พ่อท้องที่เท่าไหร่แล้วนี่ มาเบิ่งงัวตัวนี้ท้อง4 เดือนท้องที่สองนะครับ ทับตะวันแดงไว้นี่เพิ่นมีใบมีหลอดมาโชว์พร้อม ชักออกมาเมื่อกี้นึกว่าดาบยาวแห้งนะครับใบเพิ่นนี่ นะครับตะวันแดง4 เดือนนะครับ ท้องสอง นะครับ วันผสมนี่ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน65นะครับผมกำหนดคลอดนี่ 28 มกราคม66นะครับ ตัวนี้ท้อง4 เดือนนะครับ พายแวดล้อมให้เบิ่งนะครับผม ตัวนี้กินยาดีคือกันนะครับยาเพิ่นหลายแห้งอยู่สนามนี่ แข้งขาทุกอย่างดีเบิดนะครับ แวดล้อมส่วนอื่นตำหนิส่วนอื่นบ่มีหยังนะครับ นี่เกือกขี่มาจักหน่อยล้างทำความสะอาดสวยๆได้นะครับ โคนหางเครื่องเพศแข้งขาดีนะครับ นี่ท่าให้เบิ่งงัวท้อง4 เดือนเด้อ ตัวนี้เปิดจักบาทพ่อ เปิดไว้จักบาท ตัวนี้ 40,000 บ่ ตัวนี้บ่ตัวทองนี่แหม บ่ ตัวนี้จักบาทตัวท้องนี่ แม่ท้อง 60,000 พร้อมส่ง คนว่าไว้ที่ราคา 60,000 บาทพร้อมส่งนะครับนี่ งัวท้อง 4 เดือนตัวนี้ ท้องตะวันแดงไว้ เอามาเบิ่งแม่แดง แม่แดงจักบาทก็ 55,000 เป็นงัวท้องว่างนะครับ ตัวนี้เด้อ ตัวนี้เพิ่นแยกลูกออกไปแล้วนะครับผม เป็นงัวท้องว่างเพิ่นขาย 55,000 นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนสูงของงัวตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 140 นะครับ 140 แข้งขาทุกอย่างดีเบิดคือกัน เป็นงัวแยกลูกนะครับผม อ้าว ถ่ายเบิ่ง นี่ นมยังตึงๆ อยู่นะครับ เพิ่นแยกลูกออกไปขายแล้วล่ะ ถ่ายเบิ่งแวดล้อมนะครับ นี่เครื่องเพศดำๆ นะครับ นี่โคนหาง เปิดให้เบิ่งเลยนะครับ นี่ แข้งขาทุกอย่างดีเบิดคือกันนะครับ ตำหนิส่วนอื่นก็บ่มีหยังนะครับผม แวดล้อมดีเบิดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นงัวแม่แยกลูกนะครับ 55,000 เพิ่นว่า 55,000 พร้อมส่งเพิ่นว่านะครับ เอาโทรต่อรองเอานะครับพี่น้อง ถ่ายแวดล้อมให้เบิ่งนะครับ สำหรับตัวนี้สีน้ำตาลแดงเข้มนะครับ สวยงามคือกันนะครับ เบิ่งหน้าตาลองช่องเลยนี่นะครับ อ้าว พ่อมีสองตัวนี่บ่ มีอีกบ่ ตัวนี้ 55,000 ส่ง พร้อมส่งแม่นบ่
55,000 ครับ
55,000 พร้อมส่ง
สองจักบาท สองตัวน้อยๆ
เอามาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งทั้งพี่ เจ้าของเดียวกันนี่เนาะ สองตัวนี้ก็ได้ ครับผม มาเบิ่ง มาเบิ่งแม่สาวนะครับนี่ แม่สาว แม่สาวน้อย จักบาทก่อนตัวนี้ครับ 37,000 อ๋อ 27,000 ตัวนี้ 27,000 บาทนะครับ เป็นงัวแม่สาวน้อยนะครับนี่ แยกเซาฮ้องเห็นบ่ <laughs> แยกแม่มันออกแล้ว เพิ่นว่าเซาฮ้องแล้ว เอามาขายตลาดนะครับ ส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณ 125 นะครับผมนี่ 125 นี่แหละ ได้ช่วงยาวอยู่นะครับ ตำหนิส่วนอื่นมีบ่ครับนี่ บ่มีตำหนิหยังเนาะนะครับ ลำแข้งลำขาก็ยังดีเบิดนะครับ ตัวนี้งัวน้อย งัวแม่สาวน้อย ตัวนี้เปิดไว้ราคา 27,000 บาทนะครับพี่น้อง ราคาเบาๆ เพิ่นว่า ราคาบ่แพงแฮงดอกนะครับ กินหญ้าดีโพดนี่ หูกระทบสวยๆ เลยนะครับ เอาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งของเพิ่น ผู้ใดอยากได้งัวน้อยนะครับนี่ แม่สาวโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นเบิ่งเอา เอาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ขายจักบาทครับนี่ ตัวนี้เปิดไว้ที่ราคา 35,000 บาทนะครับ งัวถึงปีบ่พี่ งัวยังบ่ฮอดปีนะครับ เพิ่นเปิดไว้ราคา 35,000 บาท แข้งขาทุกอย่างดีเบิด ตำหนิส่วนอื่นก็บ่มีหยังเนาะ มีด่างจักหน่อยนะครับ ผิวหนังด่างจักหน่อยนะครับ นี่เบิ่งกำลังกินหญ้าเลยพี่น้องนี่ หูกระทบสวยๆ นะครับ เบิ่งหน้าตาก่อนนะครับ หน้าตาดี แข้งขาเครื่องโบดครบเครื่องคือกันนะครับ 35,000 บาทต่อรองได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อรองได้ทุกตัวนะครับงัวเพิ่นเอามานะครับ ผม สวยๆนะครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่บ่ควรพลาดนะครับ โทรเข้ามาสอบถามเอา เอาฝากเบอร์โทรนำหน่อยครับผม
092 ครับ
092
351
351
0822
0822 พี่หยังครับพี่
ย่งครับ
พี่ยงเนาะนะครับ เจ้าของเดียวกันนี่แหละครับทายมาเมื่อกี้นี่นะครับเอาโอเคขอบคุณรายละเอียดนะครับ ผมขอบคุณรายละเอียดนะครับ มื้ออื่นพ้อกันตลาดบ้านหันเนาะ
ครับผม เอาของดีไปมื้อ
เอาของดีไปแม่นบ่เอาไปโชว์เนี่ยมื้อนั้นไปนี่ฝนตกขี้ตมเครื่องขาพุ่น งัวหน่อยย่างทายได้คลิปหนึ่ง <laughs> เอาไปเบิ่งเพิ่นกำลังมาก็มีนะครับเพิ่นกำลังมาก็มี เอาทั้งพุ่นของผู้ใดงามๆตัวนี้หน่อยนั่น
ของห้อยพัดเพิ่น
ว่า เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับ เอาเบิ่งตัวต่อไปหวัดดีครับผมหวัดดีครับเอามาเบิ่งงัวเพิ่นเอามาเด้อเพิ่นเพิ่งมาฮอดเมื่อกี้มาเบิ่งตัวนี้ก่อน
ครับ
ตัวแรกนี่นะครับ ตัวแรกนี่เป็นแม่สาวเนาะ
แม่สาว
แม่สาวน้อยจักเดือนแล้วครับนี่ประมาณ กินยาไปเรื่อยเลยนี่ เอาตัวนี้นะครับงัวแม่สาวนะครับน่าสิบ่ฮอดปีเนาะ
ได้9 เดือน
ได้9 เดือนนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ125ถึง130นี่แหละแข้งขาดีเบิดเนาะตัวนี้แข้งขาดีเบิดนะครับสวงสุดสวงส้มรับประกันคือกันตัวนี้ นี่นะครับพี่น้องสนามเปิ้นหญ้าหลายงัวก็เลยย่างไปเรื่อยๆนะครับแข้งขาทุกอย่างเพิ่นรับประกันให้นะครับ ตัวนี้เปิดไว้จักบาทครับ
นี่เปิดไว้38ครับผม
ตัวนี้เปิดราคาไว้38,000 บาทนะครับ38,000เด้องัวแม่สาว9 เดือน ผู้ใดสนอกสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามเอา เดี๋ยวไปเบิ่งอีก เดี๋ยวค่อยถามเบอร์โทรที่หลัง
มันเป็นแม่ลูกครับผม
ตัวนี้แม่ลูกบ่
บ่นี่แม่มัน
อ๋อตัวนี้แม่ลูก
แม่นแม่น
อ๋อ เอามาเบิ่งแม่มันบัดนี้ แม่มันได้ลูกมาจากโตแล้วพี่
ได้มาตัวสามครับผม
เพิ่นได้ลูกมาสามโตแล้วเด้อตัวนี้ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ135นะครับผมแข้งขาทุกอย่างเพิ่นรับประกันคือกันตัวนี้นะครับงัวลูกสาม
โอ้ยบ่แม่นตุ่มเดียวมันห้อย
เอาเบิ่งหน้าตาเบิ่งหน้าตาก่อนนะครับนี่ถ้าย่างให้เบิ่งตัวนี้เพิ่นก็รับประกันตำหนิคือกันนะครับขาทกขาถอนนี่ย่างให้เบิ่งเลยโคนหางใหญ่ๆเครื่องเพชรดำๆนะครับนี่
ยะถานั่นพอไข่กับเจ้ามันบ่นั่น
เปิดจักบาทตัวนี้ครับตัวนี้
5,000 เลย
แม่นี่เปิด38,000ด้วยกันนะผม
ตัวนี้
37,000ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เปิด37,000
มันเป็น75,000คู่เนี่ย
อ๋อเพิ่นเปิด37,000นะครับแม่ลูกเด้อตัวแรกท้ายไปนั่นแม่ลูกเด้นะครับตัวแรกเพิ่นเปิดไว้คือกันเพิ่นแยกก็แยกนะครับ นะครับ ผู้ใดสนอกสนใจนี่งัวแม่มันนี่ลูกมันทายเมื่อกี้นะครับเนี่ยลูกมันเด้อนะครับเพิ่นขาย37,000ตัวนี้คันร่วมแม่ลูกล่ะ
75,000
75,000นะครับคันร่วมแม่ลูกสองตัวนะครับเพิ่นขายอยู่ที่ราคา75,000นะครับนี่แม่มันแล้วก็ลูกมันอยู่ทั้งพี่นะครับลูกมันตัวนี้อ่ะโอเคซ้ำนี่แม่นบ่มีอีกบ่
ครับพี่สำ
อ่ะฝากเบอร์โทรนะครับผม
085
085
643
643
8982
8982ได้หอยหยังครับผม
ให้สอง
ได้หอยสองเนาะอายุกสินเท่านี้บ่
ครับผม
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ โอเค ขอบคุณครับผม ขอบคุณรายละเอียดนะครับ กำลังต่อรองกันเข้มข้นอยู่ทั้งพี่ก็ได้นะครับ เอาไปเบิ่งต่อพี่น้อง เอามาเบิ่งตัวต่อไปหวัดดีครับผมนายห้อยวันนะครับนายห้อยวันสารคามเอาแม่ลูกมาเปิดมื้อนี้เอาลูกสีน้ำตาลแดงเลยเนาะสีช็อกโกแลตพุ่นเด้อนี่
สีแดงดีครับ
สีแดงดีลูกมันจักเดือนแล้วครับผม
ลูกก็สิประมาณที่เขา7 เดือนนะมั้งครับ
ลูกประมาณ7 เดือนนะครับผมนี่เบิ่งเด้อเครื่องโบดครบเครื่องคือกันเนาะนะครับเบิ่งใบหูเบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับพี่น้องตัวนี้ลูกมันก็บ่มีตำหนิหยังดอกนี่มีแต่ความงาม นะครับความสวยงามนะครับลูกประมาณ7 เดือน
ขาดน้ำเลี้ยงแน่อยู่ครับ
แม่มันขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
ครับผม
ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับผมนะครับ ส่วนสูงของแม่มันนี่อยู่ที่ประมาณ135ถึง140นะครับ ได้ยาวได้ช่วงยาวเนาะ
ครับผม
ช่วงยาวนะครับ
ได้สดครับ
ได้สดได้ช่วงยาวลูกแรก
ลูกแรก
ตัวนี้เป็นงวดลูกแรกนะครับผม เอาไปขุนเอาจักหน่อยนะครับผมกับอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นั่นแหละฉีดวัคซีนเข้าไปฉีดยาบำรุงนะครับเนาะ นะครับแข้งขานี่ยังดียังสดอยู่นะครับผมเปิดไว้ราคา 70,000 บ่
77,000 บาทครับผม
เปิดราคาไว้ที่ 77,000 นะครับแม่ลูกเด้อนะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับ เอาถ่ายให้เบิ่งถ่ายรอบๆให้เบิ่งนะครับผม 77,000 บาทพร้อมส่งนะครับ
ครับ คมเดียวนี่ครับ
โคมเดียวนี่บ่ โคมนี่แม่นบ่
คมนี่ของพี่พ่อ
อ๋อของเพิ่นเอา โคมเดียวกับฝากโคมเดียวนี่ละเอาเบอร์โทรเนี่ย
เบอร์โทรครับ 061ครับ
061
634
634
9830ครับผม
9830
หอยวันสารคามคนเก่าคนเดิมครับผม
ในห้อยวันสารคามนะครับนี่ 77,000 เด้อนะครับพร้อมส่ง เอาโอเคขอบคุณหลายๆสำหรับข้อมูลนะครับผมเดี๋ยวไปต่อตัวต่อไปอีก
ครับ
ทั้งพุ่นก็ต่อรองกันเข้มข้นอยู่ทั้งพุ่น กำไรกันก็ว่ากำไรกันไว้อยู่ทั้งพุ่นก็ได้ <laughs> ธรรมชาติของนายห้อยเนาะมาพ้อกันต้องมีกำไรนะครับผมไผสิตัวไผก็ว่ากันไป เอามาเบิ่งต่อนะครับเพิ่นว่ามาใหม่ๆซิ่งๆเลยเพิ่นว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมที่
สวัสดีครับ มาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้แม่สาวบ่
แม่สาวครับหัว16 เดือนนะครับ
อ้าวตัวนี้มาเบิ่งนะครับงัวแม่สาว 16 เดือนยังบ่ทันได้เป็นสัตว์ดอกเพิ่นว่านี่แข้งขาติดโบดเบิดเลย
ท่านได้เป็นสัตว์
นะครับเครื่องโบดครบเครื่องคือกัน
ครบครับครบ
เบิ่งหน้าตาก่อนนี่หน้าตา นะครับ
เชื่องครับเชื่องโอ้ตื่นกล้องตื่นกล้องนี่ล่ะเบิ่งกล้องนะ
หน้าดำๆนี่นะครับผม ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ140เนาะตัวนี้
160 ครับ
ฮะ 40บวก
160ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
ว่าคือสิสูงคักแท้
สูงนึงวะ
<laughs>
150บวกอยู่ดอก
ตัวนี้
ผมสูง165นี่
165แม่นบ่
ครับ160บวกครับ
เจ้าสูง165นี่ตัวนี้ก็สิประมาณ140กว่านี่ละ145นี่ละนี่เบิ่งเปรียบเทียบกับเจ้านี่ ประมาณนี้ละนะครับ แข้งขาทุกอย่างดีเบิดเนาะนะครับ
แพ้105ไปแล้วผมว่า
ร้อย
ดีทุกอย่างครับดีทุกอย่าง
นะครับแปะพุ่นละแปะ105พุ่นละเจ้าของพุ่นว่านะครับผมแข้งขาทุกอย่างดีเบิดตำหนิบ่มี
คนท้องกันบ่
นะครับผม
ได้บ่สุฮะ
อ่ะ
มืออยู่คนท้องว่าผม
ตัวนี้ยังตื่นกล้องอยู่เปิดไว้จักบาทครับพี่
50,000ครับ
เปิดไว้50,000 นะครับ ตัวนี้เปิดไว้
ครับ
ตัวนี้ 50,000 นะครับงัวแม่สาวยังบ่ทันได้เป็นสัตว์อยู่นี่โคนหางเครื่องเพศนะครับ แข้งขาเพิ่นดีเบิดนี่นะครับ
ดี
เปิดราคาไว้ 50,000 บาท พร้อมส่งเนาะ
พร้อมส่งครับผม
50,000 บาทพร้อมส่งนะครับงัวแม่สาวตัวนี้เด้อ นะครับ 100 โลส่งฟรีเลยนะครับ มีตัวเดียวนี่บ่พี่
มาตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียวทนๆเลยนะครับผมสวยงามคือกันนะครับพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจโทรเข้ามาต่อรองเพิ่นได้อยู่ดอกนะครับผมอ่ะฝากเบอร์โทรนะครับพี่
096 ครับ
096
171
171
1337ครับผม
1337
ครับเล็บสวยๆกว่านะ
อ่ะพูดเล็บงามๆพุ่นว่าเอ้าผู้ใดสนใจเพิ่นบอกเบอร์โทรไว้แล้วนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามต่อรองกันเอานะครับผมราคาก็พอฟังอยู่ดอกต่อรองลงได้100 โลส่งฟรีเพิ่นว่า
ครับต่อรองได้ครับราคาต่อรองได้
อ่ะโอเคขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับผมนี่เบิ่งพี่น้อง
สวยครับ
สวยๆสวยๆงามงามๆเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่แบบได้สบายๆเลยนะครับ
เฮ็ดแม่บอกไว้นะ
ฟาร์มอยู่บ้านชื่อฟาร์มหยังเกาะ
กฤษฎาฟาร์ม
กฤษดาฟาร์มเด้อนะครับหน้ามนนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เท่านี้ละ เอาไปเบิ่งโตต่อไปนะครับผม มีทายอีกบ่เนาะ ผู้ใดสิทายบอกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อ่ะ บ่มีตัวทายแล้วก็ปิดท้ายซ้ำนี้แหละพี่น้อง งัวมันมาบ่หลายนะพ่อเนาะ นะครับ เอาฝากน้ำเน้นนะครับพี่น้องช่วงท้ายรายการนี่ผู้ใดสนอกสนใจก็เอางัวเข้ามาหลายๆนะครับ ตลาดทรัพย์สุนทรเป็นตลาดเปิด ประมาณ 4-5 เดือนนั่นแหละแต่ว่า คนยังเอางัวมาหน่อยอยู่นะครับ แต่ว่าตลาดเพิ่นก็เหมาะนะครับนี่พื้นที่หลายนะครับพี่น้องนี่ พื้นที่หลาย หญ้าก็หลายนะครับเอามาตอกหลักไว้กินหญ้าก็พอดีละตลาดไหว้ก็กลับบ้านก็งัวก็อิ่มพอดีนะครับผม ตลาดเพิ่นนี่กว้างขวาง ที่พักงัวเพิ่นก็มีอยู่ทั้งพูนนะครับ ฝากน้ำนะครับ ถนนตัดใหม่นะครับ ถนนตัดใหม่ จากอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับพุ่นมาจากกรุงเทพพุ่นละขึ้นไปนครพนมมุกดาหารนะครับ ขึ้นไปสวรรณเขตเมืองลาวพุ่นละนะครับ ถนนสี่เลนนะครับแล่นสะดวกสบายนะครับ ที่จอดรถเพิ่นก็กว้างขวาง นะครับ จอดยาวได้เป็น2 โลพุ่นละนะครับผม นี่ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับทั้งพุ่นเพิ่นก็สิมีคือกันละมีลาบมีก้อยขายคือกันละทั้งพุ่นตลาดเพิ่นนะครับผมห้องน้องห้องน้ำเพิ่นก็มีนะครับ มีเครื่องดื่มมีขายทุกแบบคือกันทุกชนิดนะครับผม ขายงัวกันแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มมาให้กันนะครับ เอาโอเคนะครับพี่น้อง นี่ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศ สนามเพิ่นให้เบิ่งนำนะครับพุ่นนายฮ้อยเพิ่นมาร่วมกันเพิ่นก็นั่งซุ่มนุ่มกันอยู่พุ่นละอีกจักหน่อยเพิ่นก็กินข้าวนำกัน <laughs> นะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับพี่น้องไว้พ้อกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันนะครับ ตลาดนัดบ้านหันนี่วันพุธนะครับ สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งคันฝนบ่ตกแห้งมื้อนั้นไปฝนตกแห้งนะครับได้ถ่ายคลิปเดียวนะครับย่างมีแต่ขี่ควายนะครับขี่งัวนะครับเต็มไปเบิด หวังว่ามื้ออื่นฝนคงสิบ่ตกนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสิได้ถ่ายแวดล้อมพี่น้องได้เบิ่งได้ศึกษากันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ